เฮ้ยเฮ้ยเอ็นวิวบัฟเฟตเออพออันนี้เล่นมาสามรอบใช่ไหมไอ้ trade trade ที่ติดไว้หนึ่งอ่ะไม่ไม่ค่อยส่งผลอะไรมากนักเลย อันที่อันที่ไปสุดสองอ่ะส่งผลหมดเลยแทบทุกอันเลยแต่ก็ถูกแล้วล่ะ Nomsy อยากได้ Nomsy อ่ะเอาไอ้เฮ้ยเอ้ยที่สุดท้ายเป็น Prismatic ไม่ชอบคุม item กันเหรอ แหมทีประตูทีประตูมีคุม item ไม่ชอบไอสัตว์ทีเซตเก้าอะไรหยิบแต่ทีเอฟ อย่าให้รู้นะไอ้เหี้ย ให้รู้นะครับอย่าให้รู้นะครับแฟนทอมไม่เอาชูเดอร์เอ้ย Mountain สร้างช่องภูผาสองช่องในแถวหน้า unit ที่อยู่ช่องภูผาจะได้โล่ป้องกันและโบนัสพลังชีวิตแบบถาวรเอ้ยเนี่ยอยากเล่นแชมเปี้ยนที่ถูกจุติจะได้ อันนี้มันคือให้พวกแบบ one man carry อ่ะ อ้าวถึงเวลาละ ถึงเวลาละ แล้วถ้าสองอ่ะได้โล่หกร้อยได้เลือดเจ็ดสิบห้าและแปลงแถวหน้าทั้งหมดให้กลายเป็นภูผาอ๋อก็คือ Mountain สองคือจะเป็นจะเป็นภูเขาหมดเลยจะซื้อโคบุโกะไม่ทัน เออโคโคบุโกะก็น่าเล่นนี่หว่าเออว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู augment ก่อนแล้วกัน
Nakama.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม กิจกรรม Lucky Coin Season สองกลับมาแล้ว พร้อมกับแจกมือถือ Poco เอ็กซ์ โฟร์ Pro สามารถดูรายละเอียดทั้งหมดใต้ description ได้เลยครับ โคโบโกะก็น่าเล่นนะครับ เลือดเยอะ แต่อยากเล่นมอลไฟอะมอลไฟ position มันดีอะบนซ้ายอะยืนง่าย เราอยากยืนริมริมอยู่แล้ว ไม่ได้กุนซูอีกแล้ว เออเงินมัน low เหรอ ไม่อยากได้เลยเลยอะไปนี่ปะไม่จบจบผมไปนี้มาจบจบเอาไปนี้ดีกว่า ไปเลื่อนมายื้อกันก็ดูเล่นอะไรดีอ่ะ คือใจหนึ่งก็อยากเล่นโคบุโกะอีกใจหนึ่งก็อยากเล่นมอลไฟไอ้ที่แต่หยิบอันนี้มามันออกอ้าลืมหยิบอันนี้ไปมันออกไปเอา item ไม่ได้มอลไฟไม่มันกว่าหรอหรือโคบุโกะสนุกวะ อะไรมันสนุกกว่ากันจับฟู่คือถ้าโคบุโกะก็ผมก็เล่นโคบุโกะกับทีโม่อะภาพเดิมอะภาพเดิมที่เราเคยเล่น มังกรไปนี้อันนี้เซตสองอะเซตสองที่มีพื้นนะโอ้โหต้องเก็บตังค์เป็นโล ก็เป็นบูเซอร์ทีโม่อะถ้าโคบุโกะโคบุโกะง่ายด้วย item เราใส่ได้เลยนะตากอยได้เลยสเตติคีทีโมได้เลย เดดเบดเดดแคบ โอ้ โอ้
Light 'em up. Three, four.
เหมือนทางนี้ อุ้ยเหมือนทางนี้จะสนุกกว่านะครับไม่ไม่เล่นอะไรละโคบุโกะอะไรไม่ไม่เล่นแล้วไม่ไม่เล่นอะไรสักอย่างทางนี้สนุกกว่าไปเปล่าไปดิมาเร็วเนี่ยสองสองไปครับไป เพราะว่าผมมีทินนี่ไททันเล่นง่ายมาก ถ้างั้นผมจะไม่หยิบ Mountain อันที่สองมานะ เพราะว่ามันไม่มีตัวละครที่ยืนยัน late game อะ Mountain อันเนี้ยผมต้องเอ่อ trade trade รอบหน้าผมต้องหยิบอย่างอื่นอะ
They call me Jolly.
เนี่ยมีไรเว่นอะอยู่จนจบเกมได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ roll สามดาวอยู่ดีเช็ค เช็ค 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 เช็คเฮ้ยทำไมนี้แปลกๆ คนดู อันนี้อะไร ไอ พี พี อี พี พี อี อะทำกันแบบนี้ โอเคไม่เจอ อันนี้อะไรเนี่ยลงโคบุโกะสองตัวเนี่ยพอได้เลขหกใช่ไหม อยากได้อยากได้ shimmer ว่ะปั๊มตังอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยงั้นสอง shimmer มาคุ้มไหมอยากได้อยู่ครับ อยากได้ตัง เราอยากการันตีแพ้มากกว่า อ่าหยิบอะไรครับ รอไปเล่น Legendary เลยเนาะถ้างั้น <laughs> พี พี อี ก็ไม่เป็น ประเด็นคือ พี พี อี เนี่ยผมว่าน่าจะหนักกว่าอีกนะ ถ้าเจอ อ่า เจอตอนด่านหลังสามสองอ่ะไอ้เหี้ยกูโดนกดยอมอัดหน้าไปเนี่ย อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมอ่ะมาดู trait เราจะได้อะไรเพิ่มครับบิลวอเตอร์เอ้ย นี่ไง ผมได้ Nomsy เนี่ยอันเนี้ยหลังจบการต่อสู้ทุกรอบแชมเปี้ยนสามตัวที่อยู่ใกล้ Nomsy ไม่ก็ the boss ป่ะได้รับ Boss Knuckle ผู้สวมใส่จะมีถ้าเลือดต่ำกว่า หกสิบ จะกลายเป็น the boss และออกจากการต่อสู้เพื่อเริ่ม sit up sit up ครั้งแต่ละครั้งจะฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุดแล้วมอบความเร็วโจมตีให้ อืม Nomsy งั้นผมรู้แล้วว่าพื้นมีประโยชน์อะไร โอ้ยปั๊มเลือด Nomsy ก่อน แต่มีประโยชน์จริงๆเหรอวะการปั๊มเลือด Nomsy ให้ขนมน้องหน่อยครับ Nomsy ก็ skill เดิมปะปล่อยลูกไฟ แล้วก็ตัดฮิวได้อะ skill เดิม เราก็ให้ Nomsy เป็นแท้งไง อ่าโอเค ผมได้แผนละ ผมจะให้ Nomsy ยืน เอ้ย
Oh, life is good.
ฉุนเลย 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 เปลี่ยนแผนครับ เปลี่ยนแผน เป็นแผนเลย เก่งเกิน แผนเป็นโคบุโกะแบก เปลี่ยนแผนเลยกูเปลี่ยนแผนละ ไม่เล่นแล้วฟอร์จูน ไปโคบุโกะ โคบุโกะและ Nomsy กลับแผนเดิม เฮียกลับแผนเดิมแล้วโคบุโกะไป เดี๋ยวลงสี่บุยอะ drop ทิทนา เพราะว่าผมเล่นฟอร์จูนไปมันสุดท้ายพอครบหกรอบมันก็ได้แค่เศษตังค์อะขายทิทนาไปคุ้มกว่า ถ้า Nomsy สองอันได้อะไรอะ skill ของ Nomsy จะสร้างโบนัสความเสียหายเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาบุยยังสี่ไม่ได้เลยว่ะขาดหนึ่งอยู่ดิ ก็ Nomsy ยืนนี่ปะโคบุโกะยืนนี่คนเดียว หรือว่าเราเอา Mountain สอง Mountain สองได้เลือดทีละเจ็ดสิบห้าหน่วย ระหว่างน้อมระหว่าง Mountain สองกับกับเทรนเนอร์สอง โหวตดิโหวตดิ เปิดโหวตดิ
Time for a good.
ส่วนตัวผมให้ ผมให้เทรนเนอร์สองนะ เอาลืมซื้อ silver อีก
When life gives you sour bandleberries, make Bandle Brew.
ภูเขาสองมันต้องยืนกับตัวที่ดาวเยอะๆใช่ไหมเอ่อแชมเปี้ยนที่อยู่ใกล้ที่สุด อยู่ใกล้ Nomsy มากที่สุดจะป้อนขนม เอาตามดาวด้วยนี่หว่า เออใช่เฮียตามดาวด้วยนี่หว่าผมเพิ่งเห็น ใช่ใช่ครับตามดาวครับ ป้อนขนมหนึ่งชิ้นตามเลเวลดาวของเขาให้กับเธอ ตามดาวด้วยตามดาวด้วย ผมให้ Nomsy มากกว่า เออผมก็ให้ Nomsy มากกว่า เอาเทรนเนอร์สองแล้วกันเกมนี้ เทรนเนอร์สอง let's go เฮ้ยเดี๋ยวถ้าภูเขาสองเรายืนง่ายนะเว้ย Mountain อะ Mountain ได้โล่ตั้งหกร้อยไอ้เหี้ยแล้วยืนอย่างง่าย ไม่เอาอยากเล่น Nomsy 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 คีคีดีสุดอะ ไม่ไม่ roll อะไรด้วยเกียด roll อ่ะไรเว่นสองดาวแล้ว
Violence to end violence.
ผมต้องยืนแบบนี้ครับ ผมต้องยืนแบบนี้ เพื่อให้ไรเว่นส่งขนมให้ เพื่อให้ทีโมส่งขนมให้ This is a plan. This is a my freaking pen. เปลี่ยนใจแล้วครับกบสอง Nomsy ตานี้เผาอะไร <laughs> Nomsy บุยเซอร์ครับ Nomsy บุยเซอร์ ผมคือ Nomsy บุยเซอร์ ถ้าโคบุโกะสามผมเอาโคบุโกะมาซ้ายได้ แล้วเอา Nomsy มายืนนี่ ไม่ได้ยิงเอ้ยมันเดี๋ยวนะมันกี่คนวะสามคนไม่ใช่เหรอสามคนแสดงว่าต้องต้องเอาเล็กไซมายืนนี้ เพราะมันอันนี้หนึ่งอันนี้สองแล้วก็เล็กไซฝั่งนี้สามป้อนขนมน้องหน่อย <laughs> ป้อน เยเคนประเด็นคือนี่เหมือนฝืนเล่นเลยนะครับ เล่นโคบุโกะโดยที่ไม่มี augment โคบุโกะด้วยซ้ำ ไม่เป็นไรผมซื้อผมชอบ ผมชอบอะไรที่เสี่ยงๆอยู่แล้วเป็นการเล่น comp โคบุโกะที่ไม่มีไม่มี augment โคบุโกะเนี่ยผมต้องเอาเล็กไซยืนนี่
New day,
เอ้าไอ้แค่ลืมซื้อกบ
new friends, same old me.
แต่ซื้อกบไปไม่ช่วยปะผมต้องการแค่บุยเซอร์สี่อะเราต้องรีบสามดาวเพื่อให้เพื่อให้ Nomsy เพื่อให้ Nomsy เก่งให้ไวที่สุด
Three, four.
เท่าที่เป็นไปได้ เลือดเท่าไหร่ Nomsy พันพันหนึ่งเจ็ดสิบห้าเพิ่มเลือดเข้าไป เพิ่มเลือดกันเข้าไป มากกว่านี้เฮ้ย Nomsy มันยิงโซอี้ตัวเดียวอะเพราะศัตรูไม่มีใครยืนฝั่งซ้ายเลย มากกว่านี้อึมากกว่านี้ อันนี้ Nomsy เพิ่มดาวแล้วปะมันเหลือ snack แค่สามอันละเพราะตัวสองดาวเราให้หมดละของทีโม่อะทีโม่อะไรอะอยากได้ตัดฮิวเรามีเอาตัดฮิวเรายิงตัดฮิวไม่ต้องใส่ก็ได้ปะมี Nomsy ตัดฮิวแล้วอะเอาบูบับปะเฮ้ยอาร์คแองมาได้แล้วอะไม่เหลือเฮียอะไรให้กูเลยสักหมัดหมัดหมัดโอเคผมรอถึง wave นี้นะ ถ้าไม่ได้จูกาเลตผมใส่ ไอ อี แทน เราเป็นเทรนเนอร์สองนะครับ ตามที่คุยกันเอาไว้
Burdens of the past.
เนี่ย Nomsy สองดาวละ มันตัวสองดาวให้กี่ snack วะ เดี๋ยวเดี๋ยวมานับ ช่วยช่วยผมจำหน่อย มันเป็นยี่สิบสองอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ เป็นยี่สิบสองอยู่ แล้วดูว่าตัวสองดาวมันให้อ่ะ ให้กี่อัน หรือมันเขียนบอกไว้วะ ป้อนหนึ่งชิ้นตาม อ๋อ ป้อนหนึ่งชิ้นตามดาว ก็คือให้ไอเนี้ยให้หกได้ทีละหกครับ แต่ถ้าถ้าเป็นสามดาวก็คือให้ทีละสามเท่ากับถ้าเรามีสามดาวสามตัวก็คือให้ทีละเก้าคือเก้าชิ้นเก้าชิ้นเก้าชิ้น กบยักษ์เชี่ยเป็นไงลูกไฟใหญ่ขึ้นด้วย อ๋อ มันใหญ่ขึ้นจากเทรนเนอร์สองปะไม่รู้ว่ะมีลูกเบลเลอร์เลย โอ้ยเฮียนารีโล ผมจะหมดเวลาโลคูบุโกะแล้วนะ <laughs> Nomsy สูงสุดกี่ดาวสามหรือสี่มันจะสี่นะจำไม่ได้ มันจะหมดเวลา reroll ของเราแล้วนะผมจะเลเวลหกแล้วเนี่ยนี่ไงไปกี่ยี่สิบสองสิบหกลบยี่สิบสองเออ ถูกละ ก็คือให้ตัวละสองตัวละสองขนม โอ้ไม่เจอเลย ไม่เจอเลยเนี่ยไม่ใกล้เลยไม่มีใครใกล้สักคนสามดาวน้อยคูโบโกะเลือดเท่าไหร่แล้วเนี่ยสามพันหนึ่งคูโบโกะได้เลือดทีละเท่าไหร่นะเลือดเลือดสี่สิบห้าแล้วก็ได้จากดอกเบี้ยอีกห้าสิบตรงนี้ ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆที่ผมอยากได้กันเบสมากเลยกันเบสบอร์ดนี้น่าจะเดือดเพราะว่าเลือดเราเยอะ ยื้ออย่างเดียว บู เฮ้ยยิงไปไหนอะ โคโบโกะยิงเอ้ย Nomsy ยิงไปไหนไม่มีความตรงเลย
I go where the trouble is.
I seem to have gotten wider again.
รอบหน้าต้องออินอ่ะ ผมยังไม่เวลหกอ่ะ มันจะกลายเป็นเท่าไหร่สิบแปดทับยี่สิบอ่ะเราต้องโลรัวๆแล้ว ต้องเอาหัวมงแล้วยิงไปสนามข้างๆต้องหัวมงแล้ว ตังเพียบเลย
I try not to, but I will finish them.
เอ่อผมต้อง ไอ อีแล้วว่ะ ผมไม่มีคีย์ดีๆอ่ะ ไอ อี กับโชจิน
Burdens of the past. Violence to end violence.
เอ อ
Bigger and better.
สวย เอ่อขอขึ้นเวลเติม silver กัน คูโบโกะเหลืออะไรอ่ะ Steel Fast Hard หรือว่ากากอย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอเคกูรู้แล้วโคบุโกะไปไหน เจอโจทย์แล้วครับ Mountain สองสี่บุยเซอร์ มันเจอโจทย์ละ อยู่นี่นี่เอง ไอ้สัตว์ ไม่รู้กูสามดาวแล้วเว้ย แล้วรอบหน้า Nomsy เพิ่มดาวนะครับเพราะเราให้ขนมหกชิ้น นายก็คิดเหมือนฉันสินะโคบุโกะแบกอะนายก็คิดเหมือนฉันสินะเรามันใจตรงกันนะเด็วันนี้มันล้อกันบ้า ตาบุยเซอร์ Ascension Ascension ได้อะอุ้ยเขี้ยอ้วนอ้วนยังวะ มาดู Nomsy อ้วนจังไม่ไม่เอาตาบุยเซอร์อะไอเนี่ยได้แสงนะครับเพราะว่าอยากได้คีทีโมแสง ไอ อี แสงอะหรือว่าแค่แค่ Final Ascension วะ Final ก็ได้ Final มันง่ายกว่า
Two, three, four.
โลต่อนะ ต้องทีโมสามด้วย ผมทำยังไงให้ให้คูโบโกะให้ขนมอ่ะงี้เหรองี้ปะนี่ไงนี่ไงผมให้คูโบโกะให้ขนมไอ้นี่ก็คือตัวที่หนึ่งตัวที่สองอันนี้ตัวที่สามน้องจะตกสนามแล้ว แล้วตัวมันอ้วนหนึ่งอะตัวโคตรอ้วนเลยทีนี้ผมจะให้ขนมทีละเท่าไหร่สามสี่ห้าหกเจ็ดผมให้ขนมทีละเจ็ดนะครับไปเลย Nomsy บูม <laughs> ดูดีๆข้างหลังล้มหมดนะครับข้างหลังล้มหมดนะครับดูดีๆตรงนี้ <laughs> เฮ้ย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 มึงใครเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยขี้โกงสัตว์เอ้ย รอ Nomsy กูเพิ่มดาวก่อน นี่ไงโคโบโกะให้ขนม Nomsy โอเคผมยืนถูกแล้วต้องยืนเงี้ยแหละสุ่มฟรีสี่รอบได้รอบนี้นะครับรอบเดียวซื้อไม่ได้อะ ไม่ซื้อ ผมต้องการทุกตัวสามดาว silver ไม่ซื้อ ไอ้ยาสุ่มฟรีกูไม่ได้เหี้ยเลยสักอย่าง
Burdens of the past.
โอเคแต่ถ้าไรเว่นสามก็
Violence to end violence.
โอเคก็จะได้ขนมเยอะขึ้นตอนนี้ผมได้ขนมทีละเท่าไหร่ละสามสี่หกเจ็ดแปด ขนมทีละแปดอัน Nomsy จะอ้วนไวมากขนมทีละแปด ต้องทีโม่สามอะทีโม่สามเราจะยืนง่ายเอ้ยไม่ก็ต้องยืนอย่างเงี้ยอยู่ดีอะให้ทีละเก้า ต้องเอท็อกสามครับผมถึงจะยืนง่าย ให้เอท็อกไปให้ขนม เอ้ยลิงมันตี Nomsy ตายไปลิง <laughs> รู้ว่าผมเอา Nomsy ยืนหน้า คุณ Nomsy ยืนหลังผม Nomsy ยืนหน้าไม่เหมือนกัน บูม <laughs> มันเว้ย เยี่ยมันเว้ยผมคือนักเลี้ยง Nomsy ไปหาของให้ ไอ้นี่อันหนึ่งอะอะไรอะเรามีหมัดฮอตเหรอจริงมันอะไรก็ได้แล้วชิ้นสุดท้ายอะวอร์ม็อกเอ้ยวอร์ม็อกอาร์เมอร์ไงง่ายเว้ย จะได้ stat เลือดเวอร์วังอลังการเพราะผมมี regen เลือดจากผมมี regen เลือดจาก Dragon Claw นี่ยังอ่างกับมังกรครับ อย่าว่าน้องน้องกำลังจะสี่ดาวแล้วเนี่ยไอ้ที่มันมีห้าดาวปะวะ
Travel awaits.
มีห้าดาวปะ เอท็อกสามนี่เอท็อกสามเรายืนง่ายอ่ะก็คือไอ้นี่ยืนให้ เอท็อกยืนนี่แล้วเอาทีโมมายืนริมนี้เนี่ยสามตัวนี้ก็จะให้หนึ่งสองสามเฮ้ยรอบหน้าสี่ดาวแล้วนี่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ๋อยังนี่หว่าเราให้ทีละแปด ทีละแปดทีละแปดอะเออเฮ้ยอะไรวะน่ะอ๋อ Nomsy เวียดนา บุ้ม หุ้ยไอริเลียเกือบตาย เอ้ยไอ้นี่ผมตายทีโม่อะไอริเลียมัน cast แล้วมัน ขี้โกงอ่ะ มัน cast แล้วมันมีสาม sniper focus อะจะตายหาบเลยเข้าด่านห้า Nomsy เราจะสี่ดาวนะครับคนนี้อยู่ไหน เวลหก Mountain สองอ่ะเขาเป็น Mountain สองโคโบโกะเขาสามดาวยังโอ้สามดาวแล้วมี Warmog แล้วด้วย
I go where the trouble is.
เออโอเคผมยืนง่ายละ อันนี้ต้องยืนแบบนี้นะครับ ให้สามตัวนี้ให้นะให้ไลเว่นให้ให้เอท็อกให้แล้วก็ให้โคบุโกะให้มาแล้วทีโม่เมื่อไหร่สามดาววะคนดู ผมเปลี่ยนตัวละครทันปะ เป็น Nomsy กับ คือเมื่อไหร่ผมจะทีโม่สามดาวอีกนานมากเลยอะ มาโคบุโกะเลือดเท่าไหร่วะวันนี้ ห้าพันเจ็ด ห้าพันเจ็ด Nomsy เลือดสองพันแปด อื้อ ยิงอัดกำลังเข้าไป นี่สู้ไม่ได้อยู่ดีอะดูลิสเท่าไหร่ทำไมสู้ไม่ได้ ดูลิสหก มี socialize สองน่าจะเป็นหลีซิน socialize เนี่ยเก่งเนี่ยที่ผมคิดไว้อะพวก one one man carry อะเก่งเคนหลีซินเนี่ยตัวแนวหน้า ฟึบแล้วไงต่ออะมันกลายเป็นสี่ดาวแล้วไงก็ที่เหลือก็คือเพิ่มไอ้นี่ปะถ้าจะไม่ผิดอันเก่าอะมันจะเพิ่ม damage ให้ไปเรื่อยๆอะหมายถึงว่าเพิ่มเพิ่ม damage ไอเนี่ยพ่นไฟอะนี่ไงสองร้อยสี่สิบแล้วก็มีสองร้อยแปดสิบอีกอันหนึ่งอะ ทีโม่ไม่มา
You put up a good fight.
Take that.
เนี่ยให้ขนมไปอีกแล้ว ห้าอ่านี่ไงก็คือยิ่งให้ขนมยิ่งยิ่งแรงปะตอนนี้ห้าห้าสามแปด มีวอลม็อกปะไอ้เชี่ยไม่มีวอลม็อกอีกไอ้สัส โลก่อน ไอ้เท่าไหร่นะ ห้าสามแปดใช่ไหม ถ้าผมจะไม่ผิดมันจะ มันจะเพิ่มเรื่อยๆเว้ย ยิ่งยิ่งกินขนมก็คือยิ่ง ยิ่งเพิ่มไปเรื่อยๆ เฮ้ยเชี่ยลืมซื้อไข่สา ข้ามไคสะไป ล็อกไม่ต้องล็อกอะ โอเคสามดาวละเมื่อกี้เท่าไหร่นะคนดูห้าสามแปด ให้ขนมปุ๊บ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 อ่ะเมื่อกี้เท่าไหร่นะ ตกลงเมื่อกี้เท่าไหร่ไอสัตว์ลืมตัวเลขอันนี้เราสามดาวทั้งแผงแล้วนะครับเหลือเติม trick shot ไปเรื่อยๆเอาใหม่พิมพ์พิมพ์ไว้ให้หน่อยพิมพ์ไว้ให้หน่อยเมื่อกี้ห้าสามแปดอันนี้ห้าหกสามก็คือมันแรงขึ้นใช่ไหมแรงขึ้นแรงขึ้นตอนนี้เป็นห้าหกสาม มา Nomsy บาคูม อัดเข้าไป มันตัดฮิวไปซะ บาคูม โกโบโกะยืน ยี่ทีโม่โดนอะไรตายวะเนี่ยเอ้ยผมโดนไอ้นั่นตายอ่ะ ไอ้ ไอ้กระสุนหน้ากระสุนปิ้ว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 อ่ะ ยิงขนม เอาแล้วเอาแล้วห้าเจ็ดหนึ่งห้าแปดแปด เอาแล้วครับขนมไม่จำกัดอะดิครับขนมมันอร่อยอะดิขนมมันอร่อยอะดิน้องขนมมันอร่อยอะดิไม่ใช่อยากเห็นพันหนึ่งอะคนดูผมอยากเห็นพันหนึ่งอะ <laughs> ไปเอาพันหนึ่งได้ปะ พ่นที่ตัวขาด เฮ้ยเราเจอที่เรียกแล้ว พ่น บูมโอ้ยเรียตายแล้วเลย ไม่รู้ไม่รู้ เหี้ยทีเดียวหายเลย โดนกูสัตว์โดนกู ยี่มันหายไปเลยอ่ะบุ๊บเอ่อเอาของ damage เพิ่มอ่ะ หายครับเมื่อกี้เกมอาจจะเปลี่ยนนิดนึง โกโบโกะเลือดเท่าไหร่ละ สี่พันเจ็ด Nomsy สามพันแปด บาท ครับเอ่อผมต้องผมต้องมายืนริมนี้ให้หมดอ่ะ เพื่อกันจริงๆจริงๆถ้า safe สุดก็ยืนอย่างนี้ป่ะอ่ะ safe สุดยืนอย่างนี้เลย ก็คือตัวที่ใกล้ที่สุด จะ หย่อนขนมให้ เออผมอยากเอามาบังอันนี้ตัวนึงเหลือใครสานะ เท่าไหร่แล้วครับหกร้อยสิบสาม ตายนะ ตีนี้แค่เดียวถึงตายนะครับบูม แค่เดียวถึงตายนะครับ หอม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  เออเดี๋ยวเปลี่ยนเอาชูกาเลตให้ทีโมกัน ลง story ถ้าลง story เคลมันก็ต้องเป็นคนให้ขนมมาดิ ผมลง story ไม่ได้ ลงไม่ได้จับ ผมต้องการ buff ขนมอะหกร้อยสามสิบแปด เอาถึงพันดิเอาถึงพัน ผมอยากเห็นพันหนึ่ง I want to see หนึ่งพัน วันนี้เซตสองดาวอีเซตเซต เซตใส่มือเซต ขี้โกงขี้โกง บูมข้างหลังหายครับคีพันเก้าเมื่อกี้ แต่ข้างหลังผมก็หายเหมือนกันว่ะ บูมคีพันสาม โอเคเหลือเซต เซตเขายังไม่ไป sit up เลยนะน่ะ บูม อื้อ sit up แล้วแต่ว่าน่าจะเข้ามาเลยเพราะว่าไม่มีใครให้ซิทโอ้ Nomsy อย่าทำร้าย Nomsy ฉัน บูมมาดิ
I try not to start fights, but I will finish them.
top four Nomsy กลับมาแล้วจ้า Nomsy กลับมาแล้วจ้าเอ้ยกดไม่โดน Nomsy กลับมาแล้วจ้า <laughs> มาผม
Yeah, I
อ่าโชว์อีกอัน อุ้ย
stick to the plan.
เอ่อไม่มีจอเกาะป่ะใช่ไม่มีเชื่อผมว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนของทีโม่กัน นี้ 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 ก็ นี้นี้นี้ นี้ เอาบาดไปตาย เพราะว่าผม ไม่อยากผมจะให้มันส่งขนมสวยๆอะ Nomsy บู เท่าไหร่แล้ววะ หกร้อยแปดสิบเฮ้ยบอร์ดกูหายไปไหนหมดอะ ผมโดนบอร์ดอะไรบอร์ดแจ๊ส Exalted ห้าไอ้เชี่ยแรงเกินคือมึงแจ๊สไม่พอมึง Exalted ห้าด้วย คนดูวันนี้แรงเกิน เนี่ยโบนัส สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวกกับแจ๊สเท่าไหร่แจ๊สอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god ไอ้เชี่ยแรงเกิน นี่ เวอร์เกินอ่ะอันเมื่อกี้นะอันเมื่อกี้ผมสู้ไม่ได้ แรงเกินไปจับรับไม่ไหวเคนจะสามดาวด้วยบอร์ดนี้ ผมกลัวเซตอะเซตมันแคสทีเดียวทีโม่ผมตายเลย ย้ายฝั่งมาฝั่งนี้ และตัวให้ขนมก็ยืนใกล้กับ Nomsy เอาไว้ พ่นไฟบูม โอเคด้านหลังตาย Nomsy สี่ละ Nomsy สี่ละ Nomsy สู้กับเซต เฮ้ยเซตมันไป sit up แล้วไปเจ็ดร้อยละเจ็ดร้อยละ บูม อะไรน้องเลือดเยอะคูบุโกะตบหัวมันอืมไอสัตว์โดนกูตบ เหลือบอร์ดเนี้ยยากเกิน ถ้าเขาเคนสามผมก็แพ้อยู่ดีป่ะบอร์ดเนี้ยเอ้ยไม่ไม่ซื้อเคนดักไว้ไอ้เคนเนี่ยซื้อเคนดักหน่อยเลยเปลี่ยนมาซ้ายนะโอ้โหเคนสามอีก จบแล้วน้องจบแล้วไม่เป็นไรได้คลิปได้คลิป Nomsy จงเติบโตเจ็ดร้อยสามสิบสี่ครับมาผมว่านี้น่าจะสวยๆเลยป่ะ Nomsy ตรงนี้ Nomsy พุ่ม อือข้างหน้าตาย อีกทีนึงเมื่อไหร่ได้แคสอะ บุ้ม อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะได้ที่สองนะครับเหมือนจะได้ที่สอง ถ้างี้เหมือนจะได้ที่สองนะครับ โอ้หนอ เอ็กซ์เดก็ไม่ไหวหรือเปล่า เพราะว่ารอบรอบรอบหน้ามีโอกาสเจอ double เคนทั้งคู่นะ คู่เจอ double เคน เนี่ยผมเจอเคนคนนี้ก็น่าจะเจอเคนเหมือนกัน เดี๋ยวเราคนนี้ตายเราก็กดยอมได้ละเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าครับไอ้นี่เลือดแปดพัน ขี้เลือดแปดพันบ้าไปแล้วสโก้ ผมไม่น่าสู้เคนสามได้นะ แถมเคนสามแม่งมีมือมือบอสเลือดต่ำแม่งก็ออกไปวิดพื้นอีก บุ้มหลังตายขี้พันห้าเมื่อกี้เรียกโคบุโกะผมตายไปแล้วนะ ว้าแรงเกินเคนนะน้องเออ ตายหน่อยตายหน่อยคนเนี้ย ตายดิ ที่สองครับ จี จี วู้ วู้เออ Nomsy ไม่ถึงพันอ่ะหรือเราเล่นต่อปะไปต่อปะ คือตอนนี้กดยอมได้แล้วนะครับผมกดยอมได้แล้ว แต่ก็ยังไปต่อได้นี่ถ้าผมมีออกเมนคูบุโกะผมผม one shot เคนได้ป่าวะ ผมอยากรู้แล้วผมสามารถ one shot เคนได้ปะ แบบแบมเดียวเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ เจ็ดแปดสี่ บุ้ม มาดิ บุ้มเอ้ยพ่นไปไหน ไอ้เคีย Nomsy ตาบอดไอ้สัตว์ บุ้มจริงๆเขาเอาเคนมาชนคูบุโกะเอ้ยเขาเอาเคนมาชน Nomsy ผมผมก็แพ้ตั้งนานแล้วนะ เอ้ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าไอ้นี่มันให้ขนมไหมผมจะดูผมจะดูนะว่าเคลมันให้ขนมไหมเท่าไหร่แล้วนะแปดร้อยหกสิบห้า เฮ้ยไม่ให้ว่ะไม่ให้ว่ะไม่ให้ครับไม่ให้ ผมสามารถผมจะพูดว่าอะไร เออนั่นแหละ สูงไม่มีผลอะไรต่อผมแล้วอะผมหยิบคุณซูมาทำไมวะนั่นดิ ผมสามารถ ผมสามารถเอาเคลบัฟได้ จากแปดร้อยเก้าสิบนะครับ อ้าว ไม่เห็นเพิ่มเลยหรือว่าเพิ่มไปแล้ววะ โอ้ย บุบข้างหลังตาย เคนอยู่นู่นน่ะ ไอ้เคนเอ้ยเคนไป sit up ว่ะ what เคน sit up อ่ะนะ อุ้ยเชี่ยแรงเกินไอ้สัส ผมสามารถปิด damage ตรงเคน sit up ได้เลยเหรอรีซานลงสู้ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่มีทางไหวอยู่แล้ว มัน
My journey's only beginning.
มันหนีผม ได้อะ เดี๋ยวพยายามให้
Art is empty without empathy.
My journey's only beginning. Show me the path.
อ่ะแล้วผมไม่เห็นลงไอ้นี่เลย โอ้ยมันเอาเคนมาชน บุ้ม ไอ้เหี้ยมันหนีไปเนี่ยคือมันหนีมันหนีไป sit up อ่ะ โอ้น้องน้องสามดาวน้องยังหนีไป sit up อีก ไม่มีความแฟร์อะไรทั้งนั้น หนี sit up นี่แม่งเก่งกว่า Age of Night อีกนะเพราะมันได้ stat คืนมาแล้ว จี ครับ จี ครับ Nomsy กลับมาแล้วเอ๊ะเท่ากับสู้ได้หมดเลยนะครับผมสู้ได้หมดไม่ไม่นับสี่บาทสามดาวห้าบาทสามดาวผมสู้ไม่ได้อยู่แล้ว สู้ได้หมดเลยครับเก่งมาก เก่งมาก Nomsy สูตรนี้คือเก่งมากผมซัดทุกคนอะแบบ Nomsy เลือดเยอะยืนหน้าเป็นแทงได้ skill ตัด heal ได้บ้วนทีตายแทบทั้งสนามบูมบูมบูมที่เก่งชิบหายแนวหลังตัวไหนจะทนได้ ไม่มีตัวไหนทนได้อะโดนเจ็ดร้อยกว่าถ้าติดคีก็คือพันกว่าปุ๊บหายเลยเก่งจัด กบอันนี้กับกบเซตเก่าที่เป็น comp ของมันอันไหนเก่งกว่าของมันเด็กของมันเก่งกว่าแค่นี้มันพลิกแพงได้ได้แบบได้แบบได้แบบแปลกๆแล้วกันเออ มันเป็นการพลิกแพงที่แบบแปลกๆเออแต่ว่าได้ผมว่าได้ฮาดิใช่บทนี้สนุกมากเลยว่ะเกมผมยอมรับแล้วว่าทำไมถึงสนุกกว่าชื่ออะไรนะโหมดล่าสุดชื่อโหมดช้องเออว่าแล้วทำไมเขาถึงเอาช้องเข้ามาก่อนเพนกูปาร์ตี้คือเขามั่นใจมากๆเว้ยว่าเพนกูปาร์ตี้สนุกเว้ยซึ่งใช่ผมกล้าพูดเลยว่ามันสนุกมากครับ เพนกูปาร์ตี้คือสนุกมากคือคุณเบื่อ rank คุณเบื่อ meta คุณหนีไปช้องสุดท้ายช้องก็นั่งปั่นแบบนั่งปั่นสี่บาทสามดาวห้าบาทสามดาวอยู่ดีถูกไหมมันก็เป็นความน่าเบื่ออีกรูปแบบหนึ่งเออที่แบบมันมันไม่ได้มีวิธีเล่นที่เปลี่ยนไปอ่ะเอออันเนี้ยมันเหมือนมันมันเหมือนเป็น mini mini จุดห้าแล้วกันเออคือแบบแม่งแม่งสนุกกว่าจุดห้าอีกเว้ย มันสนุกกว่าจุดห้าอีกอะคือจุดห้าสุดท้ายคุณมี สามจุดห้า มี สี่จุดห้า การที่จุดห้าคือเอา unit เก่าออกแล้วเอา unit ใหม่เข้ามา อันนี้คือ unit เดิม unit เดิมของเซตสิบเอ็ด แค่เพิ่มลูกเล่นเล็กๆน้อยๆอ่ะเฮ้ยแต่มันสนุกจัดเลยวะ ใช่คอมใหม่งอกเพียบ มันสนุกจัดเลยอ่ะ การที่เพิ่ม อาร์ เอ็น จี ตรงนี้เข้าไปอ่ะ ก็คือเขาเพิ่ม อาร์ เอ็น จี เรื่องเรื่องการเปิด trait ใช่ไหมครับ ซึ่งเราสามารถเปิด trait พิเศษได้แค่สอง trait แต่ว่าสุดสายได้แค่หนึ่ง หนึ่ง trait เออก็คือเราเลือกได้สามครั้ง เลือกครั้งที่หนึ่งเป็น trait ที่หนึ่ง เลือกครั้งที่สองเป็น trait ที่สอง แล้วก็เลือกครั้งสุดท้ายเป็นการเลือกเอาว่าคุณจะสุดสาย trait ที่หนึ่งหรือ trait ที่สอง สนุกจัด
Spiritual side.